ท่านผู้ชมยกขาจะเห็นว่าโคกหนองนา ซึ่งเป็นขนาดเล็ก แต่มีความยิ่งใหญ่ เพราะว่าอะไรไหมตั้งใจทำ
จังหวัดมหาสารคามได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนมาดำเนินการเรื่องของโคกหนองนาเนี่ยมาใน2ส่วน อันแรกคืองบเงินกู้นะคะจำนวน 635 แปลง พื้นที่ 3 ไร่ทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งคือเป็นงบของกรมการพัฒนาชุมชน ภายใต้โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของทฤษฎีใหม่ในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล เราได้รับงบประมาณมาปรับปรุงพื้นที่ของเกษตรกรของครัวเรือนต้นแบบนะคะจำนวน 324 ครัวเรือน ตอนนี้เราขุดเสร็จทั้งหมด 100% แล้ว
จ้ะ
ร้อนไม่กลัวแต่กลัวอะไร
จ้ะ
กลัวโควิด
กลัวอดตาย
ฮะ
กลัวอดค่ะ
ใครเป็นคนปลูกเนี่ยทำไมถึงงามจริง
ปลูกด้วยกันครับ
ปลูกด้วยกัน
เนี่ยเราเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ต้องหัวไวใจสู้
เออ อันนี้พูดถูกเลย
เขาสามารถเป็นครัวเรือนต้นแบบได้ ต้องพร้อมด้วยกายด้วยใจและที่สำคัญต้องพื้นที่แปลงต้องพร้อมด้วย
อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคือท่านสุทธิพงศ์จุลเจริญเนี่ยน้อมนำหลักปรัชญาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแล้วก็นำมาถ่ายทอดสู่พี่น้องประชาชนยกที่โรคระบาดมันรุนแรงเนี่ย
รุนแรงเลย
เกษตรพื้นฐานต้องเข้มแข็งนั่นคือทางรอด
ขอบคุณอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นักพัฒนาชุมชน เขาจะระเบิดความจนทิ้งไปให้เหลือแต่ความมั่งคั่งและยั่งยืน
พัฒนาชุมชน
พัฒนาคนพัฒนาชาติ เย้ เย้